在生命的最后66天，你打算做什么？总不会只有逃避吧？不过，本来也没什么差别。没有人比你更清楚。组织从来不会丢失他的猎物。
人人都有面具，你也一样。我等不过是戴在脸上吧。
他留了你等性命，是为了什么秘密？
这世上只有一种人，会绝对保守秘密。
那个镇上发生的事情太恐怖了，这个时候非要过去。
干了这酒，我们交情一笔勾销。
啊！
行走江湖，从来就不是什么快意恩仇，而是忍耐、煎熬。我们只要等待就够了。
钓鱼的时候，除了等待，还能做什么呢？
在生命的最后66天，你打算做什么？
找回我的心。
ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับเพราะผมbabaplayวันนี้เราก็จะมาคุยกันถึง เกมเพย์หรือว่าเกมเขาเรียกวิดีโอเกมเพย์ล่าสุดเกมหนึ่งที่เปิดตัวออกมาในงาน PlayStation Showcase นะครับถ้าผมจำชื่องานไม่ผิดนะก็เป็นเกมแนวจอมยุทธนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่แนวจอมยุทธผมก็อาจจะไม่ได้มาทำคลิปหรือมาพูดกันเพราะว่า ถ้าเป็นแนวอื่นผมก็จะไปดูช่องอื่นเหมือนกันครับผมก็ไปดูคนอื่นนั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็นแนวจอมยุทธแล้วหรือท่านผู้ชมนะตอนนี้อยากหาอะไรความแปลกใหม่หรือว่าความสดใหม่หรือว่ามุมมองต่างๆเท่าที่ผมจะรู้แล้วก็มาประกบกันบอกได้เลยว่าเดี๋ยวผมเสริมให้ว่าคลิปเกมเนี้ยมันเหมือนกับเกมไหนมันต่างยังไงมันมีต้นตำรับอะไรยังไงก็ถ้าเพื่อนๆได้ดูมาถึงจุดนี้นะครับก็น่าจะได้ดูคลิปข้างต้นไปแล้วที่ผมอาจจะเอามาใส่ไว้ถึงแม้ว่าเพื่อนๆอาจจะไปดูจากที่อื่นนี่นั่นมาก็แล้วแต่แต่ผมจะใส่ไว้ข้างหน้าไว้ก่อนเพื่อหลายๆคนไม่เคยดูมาแล้วมาดูครั้งแรกก็จะได้เห็นคลิปข้างต้นแล้วก็มาเนื้อหาในที่ผมจะพูดคุยกันก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเขาเรียกว่าแซมเกตหรือความรู้หรือว่าแง่มุมต่างๆของผมเข้าไประหว่างดูอะไรประมาณนี้จะได้แบบไม่เป็นการเปิดหน้าเปล่าๆแล้วก็แพร่มไปก็คือดูไปพร้อมกันแล้วก็ stop ดูแล้วก็เขาเรียกวิเคราะห์ใช้คำว่าวิเคราะห์ได้ไหมเพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยมีความรู้แต่ว่านิดๆหน่อยๆแล้วเอาไปว่า แซะแล้วกันใช้คำว่าแซะหรือว่าเสริมอะไรประมาณนี้แล้วกันอ่ะเราไปดูกันครับนี่เดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลยก็ เริ่มต้นมาก็ Unreal Engine 5 นะครับก็ตัวล่าสุดเลยเป็นกราฟิกแบบลองของใหม่อะไรประมาณนี้
在生命的最后66 天。
ส่วนเนื้อเรื่องผมบอกก่อนว่าเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาตัวเกมจะมีเขาเรียก story มีไทม์ไลน์หรือว่า มีจักรวาลของมันอยู่แล้วก็คือมันจะเป็นเกมแนวกำลังภายในผสม dark fantasy ผสมเครื่องจักรกล ที่ ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกก็คือพวกแนวแบบเครื่องจักรแบบ cyberpunk อ่ะแต่มันจะเป็นแบบ แนวแบบเอามาแต่งเองมั่วๆแบบ Borderlands อะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นเครื่องจักรที่หลุดอนาคตมีเครื่องจักรไอ้น้ำเครื่องจักรอะไรแบบนี้แล้วผสมความเป็นจีนกำลังภายในและตัวเกมอ่ะมันจะมีเขาเรียกไทม์ไลน์หรือว่า story ที่ลากไปยาวเลยไปถึงขั้นแบบคนผสมเครื่องจักรยิงเครื่องจักร มีอาณาจักรเป็นของเครื่องจักรอะไรนี้แต่ว่าภาคนี้นะครับเท่าที่ผมแบบว่าอ่านเนื้อเรื่องหรือว่าดูเขาเรียกว่าซับไตเติลมาก่อนหน้านี้สักนิดหนึ่งก็คือเหมือนจะเป็นภาคเริ่มต้นก่อนที่จะไปยุคอนาคตนั้นก็คือเป็นตัวเอกน่าจะเป็นเขาเรียกยุคหนึ่งของตัวละครหลักอะไรประมาณนี้ที่ต้องไปหาความจริงอะไรก็ว่าไปแล้วก็แต่ก่อนเกมเนี้ยมีในรูปแบบของ mobile 2D Side Scrolling ก็คือแบบสู้กันแบบเร็วมาก action แบบ PVP ก็มีนะคนจีนเขาก็เปิดเล่นนู่นนี่นั่นไปแล้วแต่ว่าต่างประเทศเหมือนจะ test อยู่รอบ2รอบ3อะไรนี้ผมไม่ได้ตามข่าวเกมนี้แบบเป็นหลักนะเพราะรู้สึกว่าธีมมันจะแบบ เป็นแฟนตาซีจ๋าๆไปทางแบบ dark soul อะไรประมาณนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวขอคุยยาวนิดนึงก่อนจะเข้าวิดีโอนะเพราะว่าเดี๋ยวหลายๆท่านไหนกูจะดูวิดีโอจริงๆอ่ะเพื่อนน่าจะดูมาก่อนใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้คือดูระหว่างผมพูดแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเล่านิดนึงก็คือเกมเนี้ยบรรยากาศหรือว่าเขาเรียกว่าเนื้อเรื่องอ่ะหรือว่าธีมอะไรอ่ะมันจะคล้ายๆกับเกมที่ชื่อว่าร้อยหน้าพันลักษณ์หรือว่าผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ที่ผมก็เคยทำคลิปเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูในช่องได้ที่มันตัวเอกมันจะเปลี่ยนหน้าเรื่อยๆแล้วเปลี่ยน skill ไปเรื่อยเหมือนกันแล้วก็เหมือนเกมที่ชื่อว่า Where Will Meet แต่ว่าถ้าให้ผมเทียบบรรยากาศธีมนะไอเนี้ยอยู่สุดกว่าไอร้อยหน้าพันลักษณ์อีกก็คือร้อยหน้าพันลักษณ์ยังมีความเป็นแบบ กำลังภายในดั้งเดิมมันไม่มีเครื่องจักรกลมันไม่มีหุ่นยนต์มันไม่มีแบบคนผสมหุ่นยนต์เป็นไซบอร์กอะไรไม่มีแต่เกมเนี้ยมีแต่ว่าภาค mobile นะมีแต่ภาคเนี้ยไม่แน่แต่คาดว่าอาจจะมีนะครับแล้วก็เหมือนจะเห็นในวิดีโอไปแล้วว่ามันมีการแบบเขาเรียกอาวุธที่เป็นคล้ายๆถุงมือล็อกแมนอะที่มันยิงไฟอะไรประมาณนี้น่าจะมีดังนั้นคนผสมเครื่องจักรแบบสุดสุดโต่งสุดธีมอ่ะอันเนี้ยเกมเนี้ยประมาณนั้นก็คือเป็นกำลังภายในผสมแบบนั้นส่วนไอ้ร้อยหน้าพันลักษณ์อ่ะที่ผมเรียกชื่อเป็นภาษาไทยเนี่ยที่เปลี่ยนหน้าได้เรื่อยๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันก็คือยังมีความเป็นแบบไม่แฟนตาซีหนักไปทาง cyberpunk หรือ steampunk ส่วนไอ Where Will Meet เนี่ยดั้งเดิมเลยก็คือกำลังภายในดั้งเดิมออกไปทางแบบ original เลยเป็นแนวแบบ Moonlight Blade ประมาณนี้แต่ว่าเป็นเกม Triple A แบบของกำลังภายในอีกเกมหนึ่งที่3เกมเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนั่นคือกำลังภายในแต่ว่าตัวเอกเท่าที่ผมดูครั้งแรกนะครับใน trailer หรือว่าในวิดีโอข้างต้นเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเอกมันจะเหมือนกับ ตัวเอกของ Moonlight Blade ก็คือพี่โป้อังเสาะหรือว่าแบบ ขอบฟ้าจันทราดาบของเราเพราะว่าเขาใช้ดาบแดงด้วยนะดาบเลือดดาบสีดำอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งตัวสีดำถ้าตามนวนิยายของโกเลงนะครับก็น่าจะใกล้เคียงกับพี่โป้ที่สุดแล้วก็มันมีหนังจีนแบบยุคเก่าๆเรื่องนึงเรื่อง Moonlight Blade นี่แหละแต่ว่าสมัยนั้นเขาจะใช้ชื่อว่าดาบจอมภพดาบเสเพอะไรประมาณนี้แล้วก็เขาทำเป็นหนังนะหนังฮ่องกงหนังจีนอะไรเงี้ย มันจะมีตัวละครเอกโป้อังเสาะพี่โป้เรานี่แหละครับก็คือใช้ดาบแบบนี้เลยเป็นดาบสีดำหัวตัดเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เพื่อนๆอาจจะ reference แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยผมคิดว่ามันมีความแบบเกี่ยวโยงกันเพราะว่าคนทำเกมอะไรพวกเนี้ยเขาต้องมีความรักหรือว่าความข้อมูลในการมา reference กันก่อนมันจะเชื่อมโยงไปได้ถ้าสมมุติเพื่อนๆอยู่ในวงการหนังจีนเซียวเหรียญนึ่งอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีความแบบ relate กันอยู่ว่าวิชามันคล้ายกัน เครื่องแต่งกายเหมือนกันชุดเหมือนกันดาบเหมือนกันอย่างเช่นดาบหัวตัดเนี่ยก็คล้ายๆกันมันเป็นดาบสีดำหัวตัดเท่มากนะเท่าที่ผมดูคือแม่งเท่แบบ ไม่ใช่กระบี่เป็นเปิดตัวออกมาไม่ใช่กระบี่เพราะว่าจีนหลักๆก็โนหนึ่งพระเอกหล่อๆก็กระบี่เล่งหูชงอะไรมานี้ก็แบบกระบี่เร็วอะไรประมาณนี้แต่ว่าเกมนี้เปิดตัวมาพระเอกออกแนวแบบพี่โป้ก็คือเหมือน Moonlight Blade ก็คือตัวเอกอะตัวหลักก็คือใช้ดาบที่เท่ๆเลยส่วนกระบงกระบี่นี้เป็นตัวรองนะเป็นแบบเพื่อนพระเอกอะไรประมาณนั้นแต่บางเรื่องก็พระเอกใช้กระบี่เลยกระบี่ number one ก็คืออย่างเช่นกระบี่เย้ยเนี่ยชื่อก็บอกกระบี่เย้ยยุทธจักรหรือว่า กระบี่ไร้เทียมทานอะไรประมาณนี้ก็เป็นกระบี่เลยแต่ว่าไอ้นั้นแปลกหน่อยตรงที่ว่า วิชาหลักมันเป็นวิชาไหมฟ้าไหมอะไรสักอย่างของเขาแต่กระบี่มาจากไหนไม่รู้ครับคือเหมือนสมัยก่อนหนังจีนคิดอะไรไม่ออกใส่กระบี่เข้าไปครับก็คือถึงวิชาจะเป็นวิชาไหมวิชาหมัดวิชามวยก็กระบี่ใส่เข้าไปก่อนกระบี่ไร้เทียมทานกระบี่บูลิมกระบี่ไม่ลืมรักอะไรแม่งใส่กระบี่เข้าไปก่อนก็ประมาณเหมือนเป็น signature ของหนังจีนนะแต่ว่าพอไปดูจริงไม่มีกระบี่ตัวเอกไม่ได้เก่งกระบงกระบี่อะไรเลยคือใช้หมัดใช้กระบองดีไม่ดีใช้ ผ้าอะไรของเขาก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่า ก็พยายามจะเข้าใจว่า feeling นั้นถ้าใส่คำว่ากระบี่มันจะดูเท่อะไรประมาณนี้โอเคแพร่มไปยาว <laughs> แม่งไม่เกี่ยวกับเกมแต่ว่าอย่างที่บอกมันจะมีความ reference กันนิดนึงผมก็ขอพูดเอาไว้ให้แบบให้เข้าใจแบบที่ไปที่มาแล้วก็มีความแบบใกล้เคียงที่สุดอ้อลืมไปก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่อง เกมเนี้ยถ้าหลักๆอ่ะมันจะเหมือนกับมังงะเรื่องนึงนะครับที่ชื่อว่า Blade of Guardian ผมขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูไอ้มังงะเรื่องเนี้ย ผมเคยอ่านนะแต่ว่ารู้สึกว่าคนเขียนก็ยังเขียนไม่จบนะรู้สึกนะครับเหมือนมากใช้คำว่าเหมือนตัวเอกเป็นนักฆ่า ใช้ดาบด้วยแล้วก็มีใส่ชุดสีดำมีแบบใส่เขาเรียกว่าหมวกแล้วก็คุมแล้วก็มีไปสังหารคนตามเป้าหมายนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เหมือนมากชื่อว่า Blade of the Guardian อะไรเนี่ยครับแล้วก็มีการแบบดาบในตำนานช่างตีดาบเนี่ยเหมือนกับคำว่า Phantom Blade เนี่ยก็คือใน Blade of Guardian ก็มีดาบหนึ่งที่เป็นแบบดาบในตำนานดาบเทพอะไรผมจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้เพราะว่าอ่านมาสักพักหรือว่านานแล้วนะแต่ว่าจำได้ว่ามันมีแบบเข้าไปในถ้ำแล้วมีดาบอะไรบางอย่างที่มันแข็งมากอะไรแบบนี้คล้ายกันมากผมว่าถ้าความคล้ายกันอ่ะคล้ายกับเรื่อง Blade of the Guardian อะไรเนี่ยมากมากสุดๆเลยนะครับสำหรับเกมที่ชื่อว่า Phantom Blade Zero นี้อ่ะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอแล้วก็
你打算做什么？
พูดคุยกันไปแต่ละช็อตดีกว่าอ่ะเดี๋ยวขอลดเสียงนิดนึง S Game ก็ค่ายเดียวกับที่สร้าง mobile แล้ว ภาพสวยมากออกแนวเป็น soul fantasy นะ dark fantasy เนี่ยก็ถือว่าเท่เนี่ยดาบนะแต่ตอนแรกผมนึกว่ากระบี่แต่จริงๆมันคือดาบหัวตัด
总不会只有逃避吧？
ก็ อยู่ข้างหลังนี่ก็เป็นกระบี่ก็ได้นะครับมันดูแบบไม่ได้ใหญ่มากเป็นแบบกลางๆนี่แล้วก็มีม้าที่วิ่งเหมือนกับหุ่นยนต์ประมาณนี้แล้วก็กราฟิกสวยมากครับ เป็นแนวแบบ
不过，
ภูตผีด้วยนะมีความเป็นแบบ relate กับผีด้วย
本来也没什么差别。
รู้สึกว่าจะเนี่ย เครื่องแต่งกายเนี่ยอันนี้ออกแนวแบบดั้งเดิมเลยนะน่ารักมากแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเครื่องแต่งกายเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นดั้งเดิมนะครับยังเป็นแบบพวกนักรบอะไรประมาณนี้อันนี้สิงโตสิทธิ์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว
没有人比你更清楚。组织从来不会丢失他的脸。
ม้าก็เหมือนกันคือดูดีมากดูธีมเป็น dark fantasy เลยแต่มันจะมีเป็นหุ่นยนต์มั่งหุ่นยนต์แบบ หุ่นยนต์เครื่องจักรบอกไม่ถูกผสมกันผสมยำเลยตอนนี้ แล้วก็เป็นฉากต่อสู้ที่แบบ เท่ใช้คำว่าใครที่ชอบอะไร dark dark เนี่ยเปลี่ยนหน้าเหมือนกับร้อยหน้าพันลักษณ์เลย ใครที่ชอบอะไร dark dark แล้วก็กำลังภายในนะอันนี้ตอบโจทย์สุดๆใช้คำว่าแบบสุดๆเลยอะ เนี่ยดาบดำดาบ Phantom Blade สู้กันพิ้วนะครับใช้คำว่าพิ้วใช้คำว่าแบบ เหมือนจะมีบางจังหวะ auto แบบให้มันดูพิ้วไปเลยประมาณว่าถ้าศัตรูฟันระหว่างเรากำลังสู้กับอีกคนมันก็ auto แบบให้เรากดเหมือนสไปเดอร์แมนอะเหมือนอารมณ์แบบกดเลยอะไรประมาณนี้แต่บางจังหวะก็จะดูแบบขาลอยๆนะถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆก็ขามันลอยๆอยู่ มันไม่ได้แบบลื่นตลอดเนี่ยขามันจะแบบกับพื้นมันดูลอยๆอ่ะมันดูเหมือนไม่ติดกันอ่ะ นี่ แล้วก็มีการแบบเนื้อเรื่องหน้าคนเหมือนจริงนะครับเหมือนแบบหนังจีนแฟนตาซียุคเก่าๆแล้วนี่ อารมณ์เหมือนเซคิโร่เวอร์ชั่นกำลังภายในอะไรประมาณนั้นเนี่ยไอเนี้ยเดี๋ยวผมขอ stop แป๊บนึงไอเนี้ย ฉากเนี้ยเหมือนฉากเปิดตัวใน Blade of the Guardian ที่ผมเคยบอกไปเป็นมังงะถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างก็ลองไปอ่านดูประมาณนี้เลยตัวละครเอกเข้ามาลงเตรียมมาฆ่าคนหนึ่งหรืออะไรสักอย่างแล้วก็มีการแบบถีบโต๊ะกระจุยพระเอกฟันโต๊ะขาดพุ่งเข้าไปแทงอะไรประมาณนี้คล้ายกันจริงๆอ่ะมันไม่ได้เหมือนแค่ Blade of Guardian นะผมว่ามันเหมือนแบบ หนังจีนกำลังภายในแบบเกือบทุกเรื่องอะไรมาที่ต้องแบบถีบโต๊ะให้โต๊ะขาดแยกแล้วก็พุ่งไปสู้ศัตรูอะไรประมาณนี้มันเป็น signature ครับอะไรประมาณนั้นนี่แล้วก็ที่ผมบอกเป็นมือแบบเครื่องจักรหน่อยๆครับเห็นไหมมีการแบบล็อกแมนอะไรเนี่ยแล้วก็สู้กันบนหลังม้า ถือว่าเป็น dark fantasy ที่น่าเล่นมากน่าสนใจพลาดไม่ได้เอาคือสายกำลังภายในที่ชอบบรรยากาศแบบนี้หรือว่าสาย soul ด้วยก็ต้องซื้อมาแบบเสพกันหน่อยเสพเนื้อเรื่องก็ได้ครับ แต่เนื้อเรื่องอ่ะ ผมเดาๆก็พอจะรู้ประมาณตัวเอกไปฆ่าคนใหญ่คนสูงแล้วต้องโดนเก็บอะไรประมาณนี้แล้วต้องหาความจริงมันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ว่า gameplay อะไรมันน่าจะโอเคอยู่ นี่ก็มีลอยๆบ้างนะจังหวะที่ตัวละครมันลอยแต่ว่า movement การสู้นี่แบบจังหวะเนี้ย ได้อารมณ์หนังจีนมากฟันรัวๆๆเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าเทพดาบนะกันไม่ใช่เทพกระบี่นะคือดา
行走江湖，从来就不是什么快乐
บมันจะไม่ได้เร็วเท่ากระบี่นะกระบี่นี่เร็วแบบเร็วพอๆกับมีดเลยคือ
而是忍耐、煎熬。
90% อ่ะมีด100ดาบนี้น่าจะประมาณ 50 70 อะไรประมาณนี้คือกระบี่เร็วมากแต่นี่คือดาบแต่ก็ยังมีความเร็วอยู่ครับก็คือยังเร็วและ
我们只要等待就够了。
钓鱼的时候，
ดุดันด้วย อันนี้ก็มีเกี่ยวกับกระบงกระบี่นะอันนี้น่าจะกระบี่ไม่ใช่ดาบสองคมอันนี้
除了等待，还能做什么呢？
แล้วเมื่อกี้ดาบ Phantom Blade โคตรเท่ อารมณ์ประมาณผมเดาเนื้อเรื่องให้เลยนะครับ อันนี้แบบ simulation แล้วกันมโนแล้วกันก็ตัวเอกไปฆ่าราชวงศ์ตามเก็บอยากจะปิดปากอะไรเป็นแนวแบบ นักฆ่าที่ออกจากวงจรฆ่าไม่ได้แล้วก็โดนวางยาโดนหมอช่วยมา รู้ความจริงอะไรประมาณนี้ต้องแบบ ยอมตายอะไรอะไรก็ว่าไปประมาณนั้นออกจากไปทางนั้น <laughs> spoil อะไรประมาณ spoil แต่จริงๆอ่ะยังไงก็ต้องเสพเนื้อเรื่องครับก็ต้องแบบอาจจะ ซื้อมาลองเล่นกันหรือว่าเขาเรียกว่ามาดูมาทำความเข้าใจในเรื่องจริงๆดีกว่าอันนี้ผมแค่มโนว่าไปประมาณนั้นแหละเพราะว่า ผมก็ดูหนังจีนดูเกมจีนดูในเรื่องจีนมาเยอะก็วนเวียนอ้อลืม ไอ้เรื่องที่ตัวเอกโดนพิษแล้วจะตายภายใน30วันแล้วต้องหาความจริงอะไรเนี่ยพล็อตเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนกับเกม ที่กำลังจะเปิดเนี่ยที่ผมเพิ่งทำคลิปไปล่าสุด เกมอะไรจัสติสนี่สุยหานจัสติสเหมือนกันเลยพล็อตเรื่องเพราะว่าผมไปแปลไปอ่านมาระดับหนึ่งอ่ะมา part หนึ่งแล้วก็คือตัวเอกอยู่ในหมู่บ้าน โดนฆ่าล้างหมู่บ้านแล้วก็มีคนใส่พิษให้ตัวเอกภายใน1เดือนแล้วนี้จะตายต้องไปถอนพิษเพราะว่าพิษมันกำเริบแล้วก็ไปหาความจริงว่าใครฆ่าล้างหมู่บ้านอะไรประมาณนี้เพราะว่ามีเวลาให้30วัน1เดือนหรือ1ปีอะไรประมาณนี้เพื่อไปหาความจริงว่าทำไมถึงมีคนมาแบบฆ่าล้างแบบหมู่บ้านที่พระเอกอยู่แล้วก็พระเอกโดนเก็บมาเลี้ยงในภูเขานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปก็ประมาณนี้ครับเนื้อเรื่องเห็นไหมผมบอกเลยว่าเหมือนกันก็คือ เหมือนเท่าที่ผมไปอ่านบทความมาหรือว่าบทรีวิวของค่ายอื่นๆหรือว่าสำนักข่าวอื่นเกมนี้ก็เหมือนกันก็คือชุบชีวิต90ไม่ใช่90วันเลย66วันเพื่อหาความจริงนู่นนี่นั่นใครฆ่าหรือว่าทำไมเราโดนลอบฆ่าอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกันในเรื่องก็มันไม่ค่อยต่างอาจจะมีหักมุมตอนหลังเป็น ญาติเราเองหรือไม่ก็เป็นเมียเราเป็นพ่อเราอย่างเงี้ย ตรงนี้เหมือนทำลายอรรถรสเลยครับแบบว่ามโนกันไปเรื่อยแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็เวลาเล่นหรือว่าเวลาเสพเรื่องก็อยากจะให้แบบอย่าไปคิดเยอะก็คือถอดสมองมั่งก็คือเสพไปนะตอนนั้นก็คือรู้เท่านี้ก็อ่านหรือว่าเสพตอนนั้นไปเลยหรือว่าดูเขาทำ gameplay หรือสรุปเนื้อเรื่องอะไรก็เรียนรู้แบบเขาเรียกว่าอ่านเหมือนอ่านตอนนั้นไม่ต้องไปคิดมโนหรือว่าไปคิดก่อนอะไรอย่างที่ผมทำไปล่าสุดหรือว่าคิดไปล่าสุดเนี่ยตัดทิ้งแม่ไปให้หมดเลยครับเพราะว่ามันจะทำให้อรรถรสในการเสพบรรยากาศเนื้อเรื่องหายไปเยอะมากอะไรประมาณนี้แล้วมึงจะพูดทำไมอะไรประมาณนี้ถ้าคนดูอยู่
在生命的最后66 天。
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับก็น่าจะอย่างที่บอกครับเนื้อเรื่องก็คุณจะแบบ รู้ความจริงได้ไหมว่าใครเปิดคุณภายใน60วันอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมก็ มีเว็บไซต์นะเพื่อนๆเข้าไปได้ pbz.s อะไรนี้ก็ไปจองเกมไปอะไรกันนะครับแล้วก็มีการแบบเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆเช่นเว่ยป๋อ WeChat Bilibili นะแล้วก็สตูดิโอ S Game อะไรประมาณนั้น ก็อย่างที่บอกครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบอาจจะไม่ได้ยาวมาก แล้วก็เป็นคลิปที่เอามาขยายเอามาต่อเติมในแง่มุมต่างๆ หรือว่าความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับด้านนี้ หรือว่าวงการนี้เพราะว่ามันอาจจะมีอะไร reference กัน และทำให้เพื่อนๆได้แบบ มันจริงหรือเปล่ามัน reference อย่างนี้แล้วก็ได้ไปเสาะหาหรือว่าไปเขาเรียกว่าค้นคว้าเพิ่มเติมเองว่ามันเป็นยังไงนะครับ แบบว่างๆแก้เบื่อแก้เบื่อกัน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ ก็มาพูดคุยกันแบบวิดีโอตัวใหม่ แล้วก็เป็น gameplay ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นสายกำลังภายในที่ผมพลาดไม่ได้แน่นอน แต่จริงๆอ่ะในงาน PlayStation นะครับ ก็มีเกมหนึ่งที่ผมก็สนใจมากนั่นก็คือMetal Gear Solid ภาค 3 นะครับ ในชื่อว่าSnake Eater มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นชื่อนี้แล้วก็เขามีการ rebrand remake มั้ง remaster remake แหละ เพราะว่าทำใหม่อะไรแบบนี้ให้ภาพสวยขึ้นนะครับ แล้วก็เกมนั้นเป็นเกมที่ผมก็ชอบนะ แต่ว่าก็คือไม่ได้เล่นเองแน่นอน ก็คือผมชอบไปดูคนอื่นเล่น คือชอบบรรยากาศอะชอบความเป็นแบบ บรรยากาศของป่าตะวันป่าทางแถบเอเชียนี้ แล้วก็เป็นยุคสงครามเย็น big boss แอบลอบเร้นอะไรนี่ แล้วก็มีเขาเรียกว่าชอบบรรยากาศในป่าแล้วก็เกมนี่มันเป็นอมตะด้วยมันเป็น masterpiece ของฝั่งโคนามิเลย แล้วก็ซีรีส์นี้ผมตามเนื้อเรื่องมาแบบ เรียกได้ว่าพอๆกับแนวกำลังภายในอื่นๆเลยก็ว่าได้แต่แค่ผมไม่ได้ทำคลิปหรืออะไรก็ว่าไป เพราะว่าในส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกครับบางเกมบางแนวผมก็เสพคนอื่นดูข้อมูลจาก channel ของท่านอื่นๆ หรือว่าช่องอื่นๆประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นช่องที่ผมทำเองแบบเป็นหลักอะไรวันนี้ก็ออกจะเป็นแนวกำลังภายใน เพราะว่าผมก็ไม่รู้ไปดูช่องไหนไงพอไม่มีที่จะดูผมก็ก็ทำเผื่อมันมีเพื่อนๆที่ชอบแนวนี้เหมือนกันจะได้แบบ เขาเรียกว่ามาพูดคุยกันมาแบบได้มีคอนเทนต์เสพกันแนวนี้ เพราะผมก็คิดว่ามันก็น่าจะมีคนที่ชอบแนวนี้เหมือนกันนะ ไม่น่าจะมีผมคนเดียวในประเทศนี้อะไรแบบนี้ เพราะว่าเกมแนวนี้เท่าที่ผมอยู่ใน community อื่นๆ หลากหลายที่เป็นแนวนี้นะ รู้สึกว่ามีผู้เล่นที่สนใจที่ชอบวิชาที่ชอบความเป็นแบบ เสน่ห์ของวัฒนธรรมจีนมีอยู่มันพอๆกับเสน่ห์ของวัฒนธรรมทางเอเชียพอๆกับญี่ปุ่น แต่ว่าเกาหลีนี่ก็เพิ่งมานะ เริ่มมีเกมแนววัฒนธรรมตัวเอง เริ่มมีแบบ สถาปัตยกรรมหรือว่า skill หรือวิชาที่เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของตัวเอง ญี่ปุ่นอ่ะมีสักระยะหนึ่งแล้วแต่จีนนี่มีจ๋าเลย ถ้าเพื่อนๆได้ไปอยู่โซเชียลจีนเข้าไปดูคลิปคนจีนหรือว่าไปเล่นพวกโซเชียลของจีนน่ะพวกสตรีมมิ่งจีนน่ะ กำลังภายในผมว่าแม่งเกินประมาณ 80% วันๆก็วนเวียนอยู่เนี่ยหลังๆอาจจะมีเป็นธีมอื่นเป็นแนวแบบโมเอะน่ารักแต่ว่าแต่ก่อนอ่ะ 2-3 ปี 4 ปีมาก่อน จีนวันๆมีแต่กำลังภายในครับ ก็คือเกมที่คิดอะไรไม่ออกทำกำลังภายในถ้าพูดประมาณนี้ในประเทศจีนคิดอะไรไม่ออกทำเกมกำลังภายในไว้ก่อนประมาณนั้นครับ โอเค พูดคุยกันมายาวแพร่มกันยาวโอเคคลิปนี้น่าจะยาวแล้วพอสมควรแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย